หนูสงสารน้องอ่ะ
น้องไปสบายแล้ว พระบอกว่าอยู่
เมื่อวานไม่ได้นอนเลยใช่ไหมคะ
พูดไม่ออกอ่ะ
นอนไม่หลับเลยเมื่อคืนนี้นอนไม่หลับลูกชายก็ยังนอนไม่หลับเลย
พูดไม่ออกนอนไม่ได้อ่ะ คิดถึงน้อง
ไม่ต้องร้องมากสิลูกเดี๋ยวพ่อก็ร้องตาม
หนูสงสารน้องอ่ะ
น้องไปสบายแล้ว พระบอกว่าอยู่ไปอยู่กันในหลวงรอเก้า
อืม
เมื่อคืนเมื่อคืนมีมีฝัน
ไม่ไหว
ฝันว่าอะไรบ้าง
ถึงน้องบ้างไหม
ไม่ฝันค่ะหนูก็ไม่ได้นอนตีสามตีสี่ก็เดินลงมาบอกเออมาหาพี่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมาบอกลาพี่ไหมก็ ไม่มีค่ะ
อืมเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ฟันหักด้วยเหมือนเป็นลางอะไร
ฝันค่ะฝันก่อนไม่ถึงอาทิตย์ค่ะพี่
เออ
ก็ไม่คิดว่า ไม่คิดว่าจะเป็นอย่างเงี้ย
ฝันว่ายังไงคะ
ฝันว่า
ก็คือว่าฝันว่าในฝันอะฝันว่าไปทำอะไรไม่รู้แล้วกินอะไรแล้วมันฟันหักฟันกรามพอหักเสร็จอะ เราก็ตื่นมาใช่ไหมแล้วเราก็มาไหว้ไอ้นั่นนะพ่อในห้องน้ำพระแม่คงคาอย่างเงี้ยแบบ อย่างเงี้ยเออตามความฝันนะคะ
ค่ะ
ก็ไม่คิดว่าน้องจะ
เมื่อกี้ที่บอกลาสู่น้องน้องตอนที่
ก็พูดอะให้น้องไปสู่สุคติ พี่พี่คิดถึง
เห็นบอกว่าเราเป็นคนดูแลน้องมาตั้งแต่เด็กเลย
ใช่อะเลี้ยงมาใช่อะเลี้ยงมา
ตั้งแต่เกิดตั้งแต่แบบเบาะ ตั้งแต่แบบเบาะเลยอ่ะ
เลี้ยงเหมือนเหมือนลูกอะ เลี้ยงมาคู่กับลูกสาว ลูกสาวก็บอกเข้าใจหัวอกแม่
อืมตอนตอนอยู่กับน้องเลี้ยงน้องน้องเคยบอกไหมว่า อนาคตน้องอยากจะทำอาชีพหรืออะไรยังไง
น้อง ชอบเป็นนี่ค่ะไอ้นักวิทยาศาสตร์เขาชอบพวก
นะ
ทำเคมีทำวิจัยอะไรของเขาอย่างเงี้ยค่ะ
เราก็ฝันอยากจะเห็นน้องเขา
ใช่อะฝันว่าน้องจะเรียนจบแล้วแบบ
มี ตอนแรกไม่มี
มีอนาคตที่ดีอะพี่ไม่คิดว่าน้องแบบ จะจบแล้วอะแล้วน้องจากไปอะ
วันนี้ทาง
มันทำใจไม่ได้
ค่ะวันนี้ทางโรงเรียนเป็นผู้ใดให้กำลังใจยังไงกับเราทางครอบครัวบ้าง
ทางโรงเรียน
เดี๋ยวถามเดี๋ยวถาม
ผอก็ไม่ได้พูดอะไรอะพูดแค่ พ่อพูดดีกว่า
ก็ไม่ใช่เอ่อทางผอนะมาบอกมาบอกว่าเอ่อ
ทำ
ในหลวง
ใช่ค่ะ
กับพระราชินี
ใช่ค่ะ
จะส่งพวงหรีดพระราชทานมาให้
ใช่
นะ
ใช่ค่ะ
ในหลวงกับพระราชินี จะส่งพวงหรีดพระราชทานมาให้น้อง ผมรับปราบปลื้มขนลุกดีใจมากๆเลยครับ
ปลาบปลื้มมากค่ะ
ที่หลานผมยังมีบุญ
ใช่ค่ะ
ดีใจมากๆผอท่านมาบอก
ใช่ค่ะผอบอกช่วงเย็นๆนะคะ
หมายถึงรับศพ
วัน
ได้ได้พูดถึง
โรงเรียนพระบรมรา
นี้ค่ะ
เหตุการณ์อะไรไหม
ชานุเคราะห์ใช่ไหมครับ ไปครับ
ผอได้พูดถึงเหตุการณ์อะไรยังไงกับเราบ้าง
ก็ยังไม่บอกอะไรก็คือเขาบอกว่าจะรับผิดชอบอะไรทุกสิ่งทุกอย่าง
ยัง ยังไม่ได้บอกอะไรค่ะ
แล้วก็ทางโรงเรียนผอเขามีเอ่อประกันอุบัติเหตุให้น้อง ครับเขาก็บอกแค่นี้
อืม แล้วคุณลุงเมื่อวานเป็นไงบ้างนอนหลับ
นอนไม่หลับ
อืม
ไม่มีใครนอนหลับเลยค่ะ
ลูกชายยังนอนไม่หลับเลย
ทั้งบ้านค่ะ
พ่อหนูนอนหลับพ่อหนูนอนไม่หลับ ตั้งแต่เมื่อวานเมื่อคืนนอนไม่หลับเลยอ่ะ
นอนไม่ไม่หลับอะพี่กินก็กินไม่ได้หนูกินนมกล่องเดียว
อืม
กินไม่ได้เลยพี่
จริง
มันมันกินไม่ได้อ่ะ มันหน้ามันนึกถึงแต่หน้าน้องอ่ะแล้วนึกถึงตอนที่แบบสภาพน้องแบบ ไม่ค่อยโอเคอ่ะพี่เราเลี้ยงเขามา
เห็นแล้วมัน
เลี้ยงมาแบบพอมาเจอสภาพนี้รับไม่ได้อ่ะ
เห็นแล้วมัน มันไม่ครบสามสิบสองเลย
ได้เลยบอกว่า บอกเออ แวะมาแบบมาบ้านให้พี่เห็นก็ได้นะ พี่ไม่กลัวหนูหรอกเพราะว่าพี่เลี้ยงหนูมา
ค่ะ
มาบอกลาพี่ก็ได้เพราะว่าตอนน้องจากไปคือไม่ได้พูดอะไรกันเลย
เช้าวันก่อนที่จะเกิดเหตุได้คุยกับน้องบ้างไหมคะ
ไม่ได้คุยค่ะ
ไม่ได้คุย
เจอน้องล่าสุดตอน
เจอน้องก่อนน้องจะเสีย อาทิตย์อาทิตย์ที่แล้วค่ะเจอน้องหน้าเนี่ยหน้าเซเว่นหน้าบ้าน
อืม
เขามาทักหนูบอกสวัสดีครับพี่ตาลหนูบอกเออว่าไงลูกบอกหนูกำลังจะกลับบ้านเพิ่งเลิกเรียน อืมแล้วบอกพี่เป็นไงสบายดีนะบอกสบายดีลูก มันก็โชว์แก้แก้วก้าวไก่ให้หนูบอกเนี่ย แก้วหนูซื้อมาแล้วเขาบอกเขาเป็น เอฟ ซี พี่พิธาหนูบอกเออ ดีดีดีเดี๋ยวพี่ไปซื้อบ้างหนูก็พูดมันอย่างเงี้ยหนูก็ไม่คิดว่าน้องจะแบบ จะไปไปไวอย่างเงี้ยค่ะ
มองยังไงกับระบบเรื่องของการฝึกอบรมให้เด็กๆได้แบบเรียนรู้ทักษะการใช้ถังดับเพลิงหรือว่าเกิดเหตุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จริงแล้วนะครับไอ้เรื่องแบบนี้นะจริงๆแล้วเรื่องแบบนี้ การที่จะเอาอะไรมาทำแบบนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นไอ้สิ่งอะไรที่แล้วแต่อย่างเงี้ยนะครับไอ้ต้องดูนะครับ ต้องดูประสิทธิภาพ ประสิทธิภาพ ของถังของอุปกรณ์เช็คให้มั่นคง